ครับสวัสดีครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ครับมื้อนี้ก็เกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วครับพี่น้องเกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วครับ ก็มีปู่ไปเข้าฝันบ่ซั่นว่าปู่ตาเฮาไปเข้าฝันครับก็ถือว่าเป็นบุญของคุณตาเพิ่นเนาะครับเนาะทั้งๆที่เพิ่นบ่เคยมาหอปู่ชีปะขาวหรือว่าบ้านแม่ครูหอมหวนจักเทื่อครับตานี่ก็อายุ คุณตานี่ก็อายุ 75 ปีแล้วครับอายุคุณตาครับขี่มอเตอร์ไซค์ครับนั่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ครับตามหาบ้านแม่คู่หอมหวนครับบ้านเลขที่570ครับตานี่ก็ คุณตานี่เพิ่นก็อยู่คุณครับทั้งซอยสันติครับในเมืองอุดรทั้งๆที่บ่เคยเห็นจักเทื่อครับเมื่อคืนนี้ปู่ตาไปเข้าฝันครับไปเข้าฝันคุณตาครับบอกว่าอยากกินบักสีดาว่าซั่นดา อยากกินบักสีดาครับคุณตานี่ก็เลยได้บักสีดาครับไปหาซื้อบักสีดาครับมาฝากปู่ตาเฮาครับผลสุดท้ายครับนำไปนำมาครับมาพ้อบ้านปู่ตาอีหลีครับแอดยิ้ม ก็เลยขออนุญาตคุณตาเพิ่นทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องครับสายบุญครับทั่วโลกทั่วประเทศได้เห็นเนาะครับเนาะถือว่าคุณตานี่ครับเพิ่นบุญหลายครับเพิ่นได้เห็น ปู่ตาเฮาครับว่ารูปหล่อคักว่าซั่นว่าแอดยิ้มจะพา มาฟังคำเว้าคำจาของคุณตาเพิ่นว่าปู่เป็นไดไปจังใดบอกมาจังใดคือมานำ หาบ้านแม่คู่หอมหวนหรือว่าหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาพ่อครับแอดยิ้มจะพาไปติดตามกับคุณตาครับสวัสดีครับคุณตาสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับผม
ับสวัสดีตาสวัสดีครับคุณตาแอดยิ้มขออนุญาตด้วยครับเด้อคุณตาชื่อว่าจังไดครับ
ผมสุทธินันท์ชัยเลิศครับ
คุณพ่อสุดยังก็พ่อ
สุทธินันท์
สุธินันท์ชัยเลิศเอาครับผมชื่อเล่นชื่อวางไดคุณพ่อ
บ่มีครับอันเดียวกัน
อันเดียวกันเลยปาดโถซื้อขึ้นรอแท้ครับอ้าวเมื่อคืนนี่คุณตาฝันเห็นอันปู่ตาที่ครับ
ครับ ครับปู่ตาครับ
เป็นจังใดเพิ่นพ่อ
โอ้เป็น สูงสูงขาวขาวจอยสูง
จอยสูง
ครับผมผอมแต่หุ่นดีอยู่แต่ หุ่นสามารถจะพูดยังไงว่าเพิ่น ไปบอกว่าเอ้า อัน นี่นางแตงโมบ่ให้เลขตัวบอกว่าซั่น
โอ้อีนางแตงโมบ่ให้เลขตัวตีวางสิบ่ครับ
ว่าเลขล่างบ่เลขเมื่อสุดท้ายเนาะซั่นผมมันเปิดใน้คลิปเบิ่งพ่อเนาะ
โอ โอ้คุณพ่อก็ติดตามคลิปอยู่แล้ว
แต่ก็เลยติดตามเลยบอกเพิ่นเลยมาเข้าฝันจังได๋บ่ว่าเนาะ
โอ้ก็มักคำสอนของปู่ตาจังซี่ติพ่อ
ครับ
โอ้ ครับ ปู่ไปเข้าฝันว่าจังไดครับ
ป้าบอกว่า คันมันนั่นมาหาปู่เด้อมื้ออื่น
ครับผม
ซื้อบักสีดาหน่วยใหญ่มาให้ปู่แหน่
ซื้อสีดาหน่วยใหญ่ๆมาให้ปู่แหน่
ครับบักสีดาหน่วยให้ญ่ๆแนวซั่น
โอ บอกมาให้มาหม่องนี้ติปู่อันพ่อ
ครับครับเพิ่นบอกว่าพร้อมจังซี่เลย
โอ้ครับผม
ไป ถามแถว นั่นเขารู้จักเบิดแล้วว่าซั่น
โอ้ไปถามไสก็ฮู้จักเบิดโอ้ถือว่าปู่นำทางมาดีเนาะครับนี่ตามที่จริงคันคนบ่ฮู้จักนี่สิมาบ่ถูก
ครับ ครับ ครับ
ครับเพราะว่ามันก็ทางมาจากบ้านหนองไสมานี่มันก็ซอกแซกเนาะพ่อเนาะ
มัน ซอกแซกจากซอยใดตัวซอยใดมันหลายคน
ครับจากซอยใดตัวซอยใดครับ
มันเจริญหลายแต่โพดเดี๋ยวนี้
ครับถึงสิอยู่เมืองอุดรก็นำกันก็ยาแต่ว่าบ่เคยมาก็จักหมู่บ้านนี่อยู่ไส
ครับ ครับ
คุณตาอายุ75ปีก็ยังนำมาพ่อ
ครับผม
ได้ถามไผบ่เข้ามานี่ถามผู้ใดบ่ครับบัดนี้
ถามมองร้านขายเอียงอยู่หั่น
โอ้ขายของ
ก็เลยไป ซื้อน้ำเพิ่นเขาเลยบอกว่า
ครับ ครับซื้อน้ำ
มีป้ายน้อยๆลูกศรชี้ดอก
โอ้ครับ
เจ้าแม่นอีหลีป้ายน้อยๆอีหลีลูกศรชี้ออกมาทางนี้
ครับมาพ่อบ้านเลขที่570เลย
ครับเขามานี่ก็มาอ่านป้ายเอา
โอ
บ้าน้ปู ชีพขาวแต่มันก็เลี้ยวมาเลย
ปาดครับแอดยิ้มกราบสวัสดีนะคุณตาเด้อครับ
ครับครับโอเคครับ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของยิ้มคือกันกับแตงโมที่ได้ทำคลิปคุณพ่อครับบัดนี้ปู่ไปบอกว่า ไปเข้าฝันคุณตาว่าให้ซื้อบักสีดาหน่วยใหญ่ๆ
ครับ
ปาดคุณพ่อก็เข้าตลาดเลยบ่
ผมก็ มาว่างั้นผมก็เขาแรงตลาดนึกท้องมันก็ซื้อมาแล้วผมก็ออกมาเลย้นี่
โอ เข้าไปตลาดเมืองทองไปซื้อมาให้เลย
ครับ
ปาด บัดพ่อก็บุญหลายแท้บัดยิ้มมาอยู่นี่5-6 ปีเราอยู่น้ำปูปฏิบัติพัดวีเนี่ยบ่เห็นความรอของปูจักเทีย บัดปูพ่อคือบุญหลายแท้
ขึ้นฝันแจ้งฝันขาวอยู่
ฝันแจ้งฝันขาวเลย
ครับ โตเพิ่นฮอดบอกว่าอีนางแตงโมยังเอิ้นคักซื้อซันเลย
โอ้เอิ้นอีนางแตงโมพร้อม
ครับ
ปาด
มันบ่บอกเลขล่างตัวบอกอีนางแตงโมว่าซั่น
มาบอกเลขล่างติโอ้วางสิบ่พ่อ
ว่ามันตอนเบิ่งในคลิปเนาะมันมือสุดท้ายเด้ว่าซั่น
ครับผม
มันก็บ่บอกว่าซั่น อยากซั่นมื้อเอิ้นไปหาปู่เด้อว่าซั่น
ครับ
ซื้อบักสีดาหน่วยใหญ่ไหมปู่แหน่
ซื้อบักสีดาหน่วยใหญ่ๆ
ครับ
ห่วยศูนย์สิบ่มาติพ่อใหญ่
จักกับผมก็บ่รู้คือกันนะ
ติ โอ้บักสีดาบักสีดามันก็กลมเนาะ
ครับ
ครับ ปู่ก็เป็นเก้า โอ้ไปหาผู้เฒ่า
ครับ
90แปลกดีเนาะพ่อใหญ่เนาะแต่ว่ามาบ้านเลขที่570นี่
ครับ ครับ
ครับ มานำมาถึงนี่ผมก็ยังเงิดอยู่เด้พ่อใหญ่อายุก็บ่แม่นน้อยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อม
ครับ ครับ
ครับบัดนี้เลขคิดมักตัวในใจนี่มักตัวใดพ่อใหญ่
พอตัวนี้ผมนั่งประจำอยู่เลย50นี่
50เนี่ย
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งกับสองใบผมจะซื้อตลอดนะประจำ
โอ้ยยิ้มสิฟ้าวไปหยิบไปหาน้ำเสร็จแล้ว50เนี่ย
ครับ
ปาด
แต่ผมบ่แม่นว่าน้องสิ ผมมักเพราะว่ามันใกล้วันพระยามใดมันเลขตัวนี้มันชอบบอก
โอ้ใกล้วันพระยามใดเลขตัวนี้มันชอบออก
ครับ ครับ
ครับแม่นแท้ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
ครับโอ้ยผมมาสะอ่อนพ่อใหญ่ มีบุญมีวาสนาได้ฝันเห็นปู่ตาครับโอ้ยโธ่ แต่สะอ่อนรอคักเด้
ครับ
ครับโอ้ยมื้อนี้ได้ยิ้มสิถามว่าอันคันแม่นยิ้มได้ขึ้นหอเนาะคันแม่ครูเพิ่นอยู่มื้อใดพ่อครูเพิ่นมาเดี๋ยวยิ้มสิถามให้ดอก
โอ้เป็น ปูสง จังว่าปูสงสารเนาะคนทุกข์คนยากบ่เราจึงไปหาว่าซั่นดอก
โอ้แต่ว่ามักคักมันเลข50นี่แม่นบ่
แม่นผมนำประจำเลยถือบ่ถือก็สร้าง
นำประจำเลย ดึงลอตเตอรี่ไว้อยู่ประจำ
กับออกบ่ออกก็สร้างมันจะสั่งเขาไว้2ใบ3 ใบ4ใบตลอด
โอ้ครับผมโอ้ยให้พ่อใหญ่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับสาธุ
ครับถือแล้วอย่าลืมยิ้มได้ล่ะ
ครับ
โอ้ ไปหาเล่นน้ำอันยิ้มในกันหน้าแบบเออคิดพ่อแน่อยู่หอปู่ชีปะขาวนั่งอยู่นี่ล่ะครับ
จะมาขอ ครับ
โอ้ยผมดอกเงินเด้อพ่อใหญ่ ครับมักแท้แม่น50ครับก็นำมาพ่ออีหลีบ้านเลขที่570หรือว่า750นี่
ครับ
ครับป้าดให้พ่อใหญ่สุขๆมันๆเด้อเอาบักสีดาครับมาถวายปู่แล้วครับอันนี้ครับถือว่าพ่อใหญ่เพิ่นมีบุญครับเพิ่นก็ติดตามคลิปแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาจักเที่ย ปู่ตาไปเข้าฝัน ว่าซื้อปู่อยากกินบักสีดาครับเอาหน่วยใหญ่ๆมาให้พ่อแนวสั่นคุณพ่อก็จำเข้าตลาดเมืองทองเลยครับจากซอยสันติเข้าตลาดเมืองทองไปซื้อบักสีดามาถวายปู่กับนาคน้อยก็เอาน้ำถวายปู่ให้แล้วครับคุณพ่อเพิ่นก็ไปจุดธูปครับ
ครับ ครับ
บอกกล่าวปู่ตาปู่ชีปะขาวแล้วโอ้ยให้คุณพ่อ
ครับ ครับ
สวกๆมันๆเด้อพ่อเด้อครับกลับไปนี่ก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตา
ครับครับ สาธุ
ครับนำคุ้มครองคุณพ่อเพิ่นให้แคล้วคลาดปลอดภัยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับอายุ75ปีก็ให้ปู่ซอยครับให้ผู้ละพ่อใหญ่100ปีพุ่นเด้อครับอยู่น้ำลูกน้ำหลานให้ฮอด100 ปีพุ่นน่ะครับงวดสิมาก็จะเริ่มตัวเจ้าของมักละ50 นำมาพ่อแล้วบ้านเลขที่ 570 ครับ
ครับ ครับ บ่แน่บางทีปู่อาจจะไปเข้าฝันนี่ก็ได้
โอ้ไปเข้าฝันแล้วครับ
ผม เพราะว่าย่าน
พ่อใหญ่จำมาบอกยิ้มในเด้อคันปู่ไปเข้าฝันอีกแล้ว
ครับ
ครับ คันฝันปุ๊บนี่นำมาโลด
ครับ
ครับมาบอกยิ้มโลดยิ้มก็นั่งอยู่นี่ล่ะคันบ่เห็นยิ้มก็นั่งทาอยู่นี่ล่ะทางน้ำก็มีให้กินทางน้ำปู่เฮานี่ล่ะน้ำปู่ตาครับมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาครับเพิ่น
ครับ
ถวายมาเพิ่นมีโชคมีหมาน
โอ้เคยเว้าหาปู่จักเที่ยบ่รู้จักอิหยังจักเที่ยเอ้า
บ่รู้จักอีหยังจักเที่ย
มันเป็นจั่งใดไปฝันเกี่ยวกับปู่เอ้า
ก็สิเป็นลูกหลานเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นล่ะพ่อใหญ่
แล้วก็บอกว่าโอ้ยอีนาง จังว่าอีนางแตงโมบ่บอกสิว่าหั่นเพิ่นว่าเอ้า
ครับ อีนางแตงโมนี่คือสร้างบ่บอกเถอะเหรอ
มันบ่ จังว่าอีนางแตงโมบ่บอกสิว่างั้นเลขล่างว่าซั่นเอ้า
โอ้ ปาด
จำได้คักปานนั้นล่ะวันต่อไป
เลขล่างปู่บอกแตงโมงวดเมื่อกี้เท่าใด 16
อืม
แต่ว่างวดนี้ปู่เขาได้บอกนางแตงโมอยู่แม่นบอก70ให้เท่าไหร่ฮะ
ยังบ่บอกจ้า
ยังบ่บอก ครับกะสิตัวพ่อใหญ่มักนั่นล่ะพ่อใหญ่
ที่แล้ว
ครับ
กลับบ้านเลขที่หลังนี่ล่ะ
ครับ
ครับหา70และ7 750นั่นล่ะ
ครับ
ครับทางช่องกะแอดยิ้มครับแอดแตงโมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆเด้อครับเด้อที่มาเว้าสู่ฟังแอดยิ้มกะป๊าดเป็นบุญพ่อใหญ่หลายดีเด้แอดยิ้มมาปฏิบัติพัดวีหรือว่านาคน้อยขาเหียนมาปฏิบัติอยู่นี่ก็บ่เคยฝันเห็นปู่จักเทื่อแอดยิ้มก็จะฝันเห็นเป็นแต่แม่ครูอันนี้คุณตานี่ฝันเห็นเป็นปู่เลยเห็นความรอพร้อมแอดยิ้มก็อยากเห็นเป็นบุญตาอยู่เกิดมาชาตินี้ก็ได้
ครับ ครับครับ จังว่าเพิ่น ไปบอกเลยว่าอยากกินบักสีดานี่ก็ยังว่า
ไปบอกเลยว่าอยากกินบักสีดา
อา
คนกินบักพร้าวแอดยิ้มก็สิพ่อฮู้อยู่ว่าสายาบักพร้าวว่าจังได เดี๋ยวมื้อนี้ละ
กินผักซีละ
คันแอดยิ้มขึ้นหอแอดยิ้มสิถามปู่ว่าปู่สายาบักสีดาให้ตีว่าเป็นตัวใดครับ
ค่ะให้บอกแล้วจังติดตามคลิปเนาะ
เดี๋ยวแอดยิ้มจะถามให้รอติดตามเด้อครับเด้อ
ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวแอดยิ้มจะถามให้
ครับ
ถามให้ตากระเบิ่งแต่คลิปแตงโมครับติดตามรวดผมบ่เกินมื้อแลงดอก
ครับ ผมก็ดูประจำแหล้วบ่ว่าแตงโมบ่ว่า
ครับ
อิหยังก็อั่น
ยิ้ม เสียเอก
อ้วน คลิปในเมืองอุดรน่ะผมดูเยี่ยมหมดน่ะมีฮอดหลายคลิปหมด้
โอ ครับผมครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่ครับผมที่พ่อใหญ่ติดตามเนาะครับเนาะครับแอดยิ้มจะขอจบคลิปเรื่องเพียงซ้ำนี้ก็ขอให้ตา
ครับ ครับ
ครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ
ครับสาธุสาธุสาธุครับ
ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาดลบันดาลให้พ่อใหญ่ครับอายุมั่นขวัญยืนพ่อใหญ่สุขๆมันๆสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ครับสวัสดีครับแอด ยิ้มแล้วรวยกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับมื้อนี้ก็ถือว่าเกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วครับเกิดปาฏิหาริย์ ครับเกิดปาฏิหาริย์เนาะครับคุณตาครับอยู่ในจังหวัดอุดรครับทั้งๆที่บ่เคยเห็นแม่ครูหอมหวนจักเทื่อแล้วก็บ่เคยครับ คิดว่าสิเห็นปู่ตาจักเทื่อมื้อคืนนี้ครับปู่ตาไปเข้าฝันครับเห็นเป็นรูปเป็นตัวปู่เลยครับเป็นรูปผู้ชายว่าซั่นว่ารูปผู้ชายครับจอยๆสูงๆขาวๆครับหน้าทางดังคมรูปหล่อว่าซั่นว่ารูปหล่อขนาดเลยว่าซั่นบอกว่าอยากกินบักซีดาครับพอดีตื่นเช้าขึ้นมาคุณตาเพิ่นก็อายุ75ปีครับอายุคุณตาเพิ่น75ปีแล้วครับปู่ตาไปเข้าฝันอยากกินบักซีดาให้ไปซื้อบักซีดามาถวายพ่อแน่เอาลูกใหญ่ๆเด้อว่าซั่นคุณตาเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อครับเพิ่นก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ครับไปเข้าตลาดเมืองทองครับในจังหวัดอุดรไปซื้อบักซีดาครับมาถวายองค์ปู่ตาเนาะครับเนาะครับองค์ปู่ตาครับแล้วก็เพิ่นก็มานำมาฮอด ครับนำมาฮอดปู่เนาะครับเนาะนำมาฮอดปู่ครับบ้านเลขที่ตามหาจนเจอครับอันนี้ก็คือครับเกิดว่าเกิดอภินิหารเนาะครับเนาะตามหาปู่ ครับผมตามหาปู่จนพ้อครับอันนี้อายุคุณตาอายุ75ปีแล้วครับแอดยิมก็ เหลือเสือแอดยิมก็เลยทำคลิปไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับบ้านเลขที่ที่คุณตานำพ่อเนาะครับเนาะบ้านเลขที่ที่คุณตานำพ่อครับกับบ้านเลขที่570ครับพี่น้องครับบ้านเลขที่570ครับก็มาตรงกับเลขที่ปู่ชีปะขาวปล่อยหมู่บ้านนี้ครับ50ครับ50ลางพอดีเนาะครับเนาะ970บนครับสำหรับตัวเลขที่คุณตาแอดยิมก็ได้ถามเบิ่งแล้วว่ามัก ตัวเลขตัวใดเป็นพิเศษครับคุณตาว่ามักเลข50ครับคุณตามักเลข50บักซีดามันก็กลมแล้วนะครับเนาะคุณตาก็5ครับอาจจะเป็น950หรือว่า50ซื่อๆก็ได้ครับบักซีดาก็กลมนะครับแอดยิมจะถามปู่อีกว่า ที่ตานำคุณตานี่เอาบักซีดามาถวายปู่นำมาถวายนี่ครับมีความหมายบ่งวดนี้ครับเดี๋ยวแอดยิมจะติดตามเป็นคลิปต่อไปเนาะครับเนาะครับ FC ก็รอติดตามด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขที่ธูปที่คุณตาเพิ่นมาจุดธูปครับคารวะ ปู่ตาปู่ชีปะขาวเนาะครับเนาะที่เพิ่นเอาบักซีดามาถวายแล้วครับเลขธูปที่คุณตาจุดได้นะครับเด้อ402ครับ402เนาะครับเนาะสำหรับเลขที่คุณตาเพิ่นมักเป็นพิเศษเลยครับเพิ่นก็หยิบก็หาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้ว หลังจากเพิ่นฝันเห็นปู่ตาแล้วครับนี่แหละครับ50ครับเพิ่นก็ปู่ก็ถามว่า ปู่ตาถามคุณตานี่ว่า นางแตงโมบ่บอกบ่เลขล่าง ครับผมพี่น้องคุณตาเพิ่นก็ได้ตามมาเนาะครับเนาะตามหาจนเจอครับประมาณครับบ่ายโมงตรงครับคุณตาเพิ่นนำมาพ้อครับแอดยิมก็ได้หาน้ำหาหยังแล้วก็ให้คุณตาเพิ่นกินแล้วก็นาคน้อยครับก็ได้นำบักสีดาครับขึ้นถวายปู่ตา ให้เพิ่นแล้วครับคุณตาเพิ่นก็ได้กลับบ้านแล้วครับเพิ่นก็มีเลขตัวเพิ่นมักก็คือ50แล้วก็เลขธูปที่คุณตาเพิ่นได้จุดไว้ตั้งเพิ่นโอ้คุณตาเพิ่นมานั่งอธิษฐานตั้งโดนนะครับเด้อได้402ครับ402แต่ว่าเลข ที่ปู่ให้นางแตงโมเลขล่างงวดนี้ก็ได้ให้ในแตงโมเนาะ
ยังค่ะแต่ให้ก่อน
ครับ ครับแล้วก็ทั้งทีมงานจะถามปู่ให้อีกเทื่อนึงครับถือว่าเป็น สุดยอดเลยถือว่าเป็นบุญของไอ้คุณตาเพิ่นเลยครับที่เพิ่น มีโชคมีวาสนาครับได้ฝันเห็นองค์ปู่ชีปะขาวโอ้ปู่ตาเฮา
ค่ะ
ครับเป็นรูปหล่อว่าซั่นเป็นตาสะออนหลายครับสูงครับสูงขาวครับแล้วก็รูปหล่อพร้อมไปบอกคุณตาว่าอยากกินบักซีดาเอาซีดามาถวายพ่อเนี่ยว่าซั่นว่ามาให้พ่อเนี่ยคุณตาเพิ่นก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาผู้เดียวแดดๆแตงโมครับเป็นตาเหลือเชื่อเนาะครับเนาะ FC
ค่ะ ค่ะ ค่ะทั้งๆที่พ่อเลาก็บ่เคยมาเดะ
บ่เคยมาครับบ่เคยมาถามเดาซุ่มมาเลยครับคนอายุ75ปีแล้วครับครับผมอันนี้ก็น่าเหลือเชื่อเนาะครับเนาะFC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆครับลำๆรวยๆแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะก็หลังจากที่คุณพ่อตาเลามาจุดธูปเนาะค่ะธูป
ครับ
ค่ะ บ่ไหม้อยู่สองอันเด้ยิ้ม
บ่ไหม้อยู่สองอัน
ค่ะ
ครับธูปมีเก้าดอกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับธูปมีเก้าบ่มีอยู่เก้าดอกบ่ไหม้สองอัน ครับผมไหม้เจ็ดดอกครับบ่ไหม้สองครับอ่ะก็ติดตามเบิ่งนะครับเด้อครับอ่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถมอไซค์ของคุณพ่อเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ 1อยู่ข้างบนแล้วก็9 3โตวแล้วก็8เนาะค่ะ ซึ่งไปตรงกับบ้านเลขที่หอปู่ชีปะขาวเราค่ะ
โอ้ครับเก้าสามตัวแล้วก็แปดอยู่ท้ายบ่ครับ
ค่ะ
ครับ9998ครับผมอันที่มอเตอร์ไซค์ที่คุณตาเพิ่นขี่นำหาหอปูชีพขาวหอปูตา
ค่ะ
ครับเมื่อพอจนได้อยู่บ้านเลขที่570หมู่10ครับแอดยิ้มกับเงินคือกันนะครับผู้เฒ่านำหาพ่อนะครับเนาะทั้งๆที่บ่เคยมาจากเทื่อแล้วก็บ่นึกบ่ฝันว่าซั่นว่าครับก็ถือว่าเป็นบุญของคุณตาเพิ่นที่พ่อปูตาเฮาครับอ่ะให้ FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ